ทำไมพออายุมากขึ้นนะ หรือว่าแก่ตัวขึ้นเนี่ย พลังงานเรี่ยวแรงมันน้อยลงนะ เดินเหินมันช้านะ ความกระตือรือร้นมันน้อย มันขี้เกียจจะลุกไปทำนั่นทำนี่ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรนะคะ แล้วก็บางทีก็ทำอะไรก็ปวดเมื่อยง่ายนะ หายช้าเหลือเกิน ไม่เหมือนหนุ่มๆ นอนก็นอนหลับยากขึ้นนะ ตื่นมาบางทีก็ไม่ค่อยสดชื่นนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่ามันเป็นอาการตามวัย ก็คือพอเราเริ่มอายุมากขึ้นนะคะ ฮอร์โมนหลายๆตัวในร่างกายก็จะสร้างน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ หรือฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตของเรานั่นเองนะ ซึ่งตัวหลักๆเหล่านี้มันช่วยทำให้เรากระปรี้กระเปร่ามีเรี่ยวมีแรงการเผาผลาญดีนะคะ แต่พอฮอร์โมนเหล่านี้มันน้อยลงนะ มันก็ทำให้เรามีอาการนะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันมีศาสตร์ในการชะลอวัยนะคะ ซึ่งศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยหลักๆเราก็เติมวิตามินเติมแร่ธาตุใช่ไหมคะนะเติมฮอร์โมนนะ เติมฮอร์โมนต่างๆ เพื่อที่จะทำให้นะการทำงานของร่างกายเนี่ยมันกลับมาเหมือนสมัยหนุ่มๆ เออถามว่าทำไมเวลามาดูแลศาสตร์ชะลอวัยทำไมมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น เออทำไมมันถึงมีเรี่ยวมีแรง มันเดินเหินคล่องขึ้นนะ เออมันนอนหลับดีขึ้นอ่ะตื่นมาแล้วมันสดชื่นขึ้นนะคะ เออกระดูกไม่ผุไม่พรุนพวกนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราชะลอวัยโดยการเติม ไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุฮอร์โมนเข้าไปให้เหมือนเราสมัยหนุ่มๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนะคะมันสามารถทำได้แล้ว แล้วก็มีหลายๆคนที่หมอได้มีโอกาสดูแลนะ อายุเยอะเลยนะ หกสิบ แล้วบางคน เจ็ดสิบอะแต่ก็คือยังดูดีมีเรี่ยวมีแรงยังดูแบบหนุ่มแน่นหรือว่าเออยังดูแบบเป็นสาวที่คล่องตัว อยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากให้มันแบบแก่ไปตามวัย อยากจะ ให้ดูแบบเออเป็นหนุ่มขึ้นมาเป็นสาวขึ้นมาสักห้าปีสิบปีแบบนี้นะคะ แล้วก็ป้องกันโรคเรื้อรังนะที่จะเกิดในอนาคตไม่ว่าจะเป็นโรคสมองเสื่อมนะคะ โรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ หรือว่าโรคกระดูกผุกระดูกพรุนต่างๆนะคะ ปัสสาวะเล็ดหรือพลังงานมันน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะแบบเข้ามาปรึกษาเนาะมาฉีดฮอร์โมนเสริมได้ ผู้หญิงก็มาทาเสริมเอานะคะ มาเพิ่มสารตั้งต้นจากต่อมหมวกไตนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ดี เอช อี เอ เพรกนิโนโลนนะคะ ตัวไฮโดรคอร์ติโซนต่างๆ ก็จะทำให้เราแบบมีเรี่ยวมีแรงนะคะ ตัวไหนเราขาดเราก็สามารถเติมเข้าไปค่ะ แล้วก็จะทำให้เราแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะ อายุมากแล้วยังเดินเหินไปเที่ยวกับลูกหลานได้สบายนะ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องแบบเออจะเข้าห้องน้ำยังไง เออจะไปที่ไหนลำบากหรือเปล่า จะนอนต่างที่ต่างถิ่นอะไรก็จะแบบแทบไม่มีปัญหาเลยนะคะ เรื่องพวกนี้ก็สามารถมาดูแลแล้วก็ทักมาปรึกษาได้ค่ะ